นะคะ
พี่สองพร้อมนะครับ ขออนุญาตหน้าที่นี้เชิญเลยครับพี่สองครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับ ข้อแรกเลยที่ชอบมากก่อนที่จะเริ่มเพลงคนหน้าสุด มองซ้ายมองขวาเช็คบล็อกดีๆว่าตกหรือยังแล้วก่อนที่จะยกมือว่าโอเคอันเนี้ยต้องปรบมือให้เลยรอบคอบมากครับ ครับ <coughs> แล้วก็พวกหนูเนี่ยหายใจเป็นเก็บลมหายใจเป็น แล้วก็ ไม่หายใจเปลืองอ่ะแบบบอกไงดีอ่ะของแบบนี้ แบบ เก็บลมแบ่งลมหายใจกันเป็นอ่ะแล้วก็แบ่งน้ำหนักกันเป็นรู้จักหนักเบา ได้ยินเพลงเหมือนกันหายใจเป็นหายใจพร้อมกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างดีหมดเลยมีคุณภาพมากเลย ถ้าเกิดเป็นอาหารเนี่ย คือเป็นอาหารที่อร่อยเลย เสียอย่างเดียวขาดพริกน้ำปลา จริงๆ เพราะว่ารอบนี้รอบ final ทีมน้องๆน่าจะมีพริกน้ำปลามาซะหน่อยเพราะว่าทีมอื่นเขาพกมาด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สองค่ะ
อ้ออีกเรื่องนึงครับ
ค่ะ
ครับ
ขอชื่นชมนะครับที่ใส่ headset มาด้วยครับไม่ค่อยเห็น มันทำให้พวกพี่เชื่อมากกว่าเดิมว่าพวกน้องร้องกันอยู่จริงๆขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่สองค่ะ
คุณนุชาติครับ เชิญเลยครับ
หนูสวยตั้งแต่เปิดตัวแรก เงาก็สวย เพราะว่าตอนตั้งแต่หนูยืนแล้วตั้ง pattern ดีคว่ำคือถูกที่เหมือนที่สองบอกช่วยกันคนแรกอะเช็ค แล้วมันไม่ทำให้ภาพมันกุกกิ๊กกุกกิ๊กนึกออกปะคนแรกมันเช็คคนเดียว แล้วที่เหลือคือยืนแล้วรู้เลยว่า inner มาแล้ว เพราะมันเห็นจากเงาสรีระ ฉันพูดอะไรผิดมา <laughs> ไม่ได้สาบานอะไรเลยนะ เห็นตั้งแต่เงาสรีระที่หนูยืนแล้ว แล้วรู้สึกว่าหนู ready to show แล้ว เออ อันเนี้ยมันสัมผัสได้ตั้งแต่ในเงา มันรู้เลยว่าทีมไหนพร้อมไม่พร้อม อันนี้ชื่นชมนะคะ แสดงว่าหนูมีสมาธิดีมากทุกคน นะคะ แล้วก็เห็นแล้วว่าทุกคนพยายาม push ตัวเองให้มี inner เท่ากับ เหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่พี่บอกเท่ากับบุคคลที่เบอร์3เดินน้องหมวยนะเขาหน้าเหมือนเนี้ยเหมือน RI 4E ค่ะ อุ้ยอะไรขนาดนั้นน่ะ เออ แล้วพี่เห็นแล้วว่าทุกคนน่ะพยายาม push ตัวเองเพื่อให้มี inner ในระดับเดียวกับเพื่อน ไม่ให้มากไปน้อยไป แต่ถามว่าระหว่างทางมีหล่นบ้างไหมมี พี่จะเห็นได้สองคน คือคนที่รัดผมเหมือนพี่ มีเหนื่อยใช่ไหม แอบเหนื่อยใช่ไหมคะ กับผมบลอนด์หน้าม้า ซึ่งพี่จะบอกให้ว่าเมื่อหนูเหนื่อย trick ของพี่นะ เวลาพี่ on stage แล้วพี่เหนื่อย พี่จะ keep character แต่พี่จะเปลี่ยนเป็น enjoy นึกออกป่ะถ้าเปลี่ยนเป็นพยายามกับพยายามพยายามแล้วก็พยายามทำให้มันถูกอย่างเงี้ยมันจะยิ่งดึงเราลงแต่ถ้าเราเปลี่ยน mood เป็นว่า enjoy ไปเลยสนุกไปเลย คนดูมันจะเออไม่เหนื่อย อย่างเงี้ยอันนี้คือวิธีแก้ trick นะ แล้วก็แก๊งนี้วันนี้แข็งแรงแล้วก็มีเสน่ห์มากนะคะหมายถึงว่ามองแล้วเห็นว่ามีอนาคตอ่ะมันไปได้อีก ขอให้โชคดี
ขอบคุณครูนุชาค่ะ
ครับพี่เท็กซัสเชิญได้เลยครับ
ดีสวัสดีครับน้องๆจากโจทย์ที่ทำมาบอกเลยว่าวันนี้น้องทำได้ดีพูดตรงๆว่าทำได้ดีเลย
สวัสดีค่ะ
เชื่อในทุกๆลมหายใจทุกการกระทำเนาะแล้วก็วันนี้ energy ที่คอมเมนต์ไปคราวก่อน อย่างที่คุณนุชาบอกเมื่อกี้ทุกคนปรับปรุงขึ้นมา แล้วก็ดูใครก็ได้เลยวันนี้ ดูใครก็ได้เลยในโชว์ แล้วก็ท่อนที่แต่ละคนขึ้นมา ทำได้ทุกภาพเห็นทุกภาพ ทุก choreography ที่มันถูกสร้างมาน้องขายมันหมดทุกอัน เนาะทำได้ดีครับ อย่างแรกต้องบอกว่าข้อดีของอันนี้ของวงนี้นะฮะก็คือเก็บ detail ท่าเต้นละเอียด เนาะเห็นจริงๆว่าเก็บ detail ท่าเต้นละเอียด musicality เป๊ะแล้วก็ซ้อมกันมาเป็นอย่างดี การที่ซ้อมอย่างดีแล้วมั่นใจในคิวเนี่ยมันจะทำให้คนดูเนี่ย ดูแล้วมัน smooth อะครับ พอเปลี่ยน pattern ปุ๊บแล้วเราดูแล้วจะไม่สะดุดเราจะไม่รู้สึกประหม่า เพราะเราจะรู้สึกว่ามันเพลินเอ้ยคนนี้ร้องหันไปอ๋อคนนี้ร้อง มันทุกอย่างมันถูก คลี่ไปอย่าง smooth อันนี้ถือว่ามันต้องมาจากการซ้อมที่ดีแน่นอน ก็อันนี้เป็นข้อดีของน้องๆเนาะก็อยากให้น้องๆ keep ตรงนี้ไว้นะฮะส่วนเรื่องที่อย่างที่พี่สองบอกเหมือนกันว่านี่มันรอบ final พี่สองบอกขาดพริกน้ำปลาพี่ก็ว่าขาดนะพี่ก็ว่าขาดอยู่เพียงตอนนี้น้องทำในโจทย์ที่น้องทำมาได้ค่อนข้างสมบูรณ์เลย ทีนี้อยู่ที่ว่าเราครั้งหน้าหรือในครั้งต่อๆไป ถ้าเราได้มีโอกาสอีก เราต้องสร้างโจทย์ ที่แบบมันทะลุเพดานตัวเองแล้วอะนึกออกไหมเออเพราะน้องมีทักษะและมีความสามารถที่มันจะไปแตะถึงจริงๆ เก่งมากครับ
ขอบคุณพี่เท็กซัสค่ะและนี่คือน้องๆ Rose Squad นั่นเองค่ะ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านด้วยนะฮะ นี่คือลำดับที่ 10 ของการแข่งขัน Rose Squad เชิญน้องๆ